بسم الله الرحمن الرحيم.
ไหนแหละครับคนดีทั้งหลายคนที่เขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์พวกเขาเหล่านั้น เตรียมที่จะ วางแผนที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นความดี อีกหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านนบีฮุไรเราะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซากานะอัวลุไลละมินชะฮริรอมฎอนซุฟฟิดะติชชยาตีน วะมะรดะตุนจิน ในค่ำคืนแรกของเดือนรอมฎอน บรรดาชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่ ชัยฏอนที่เป็นมารร้าย นะครับ วะกุลลิกัตอับวาบุนนารและบรรดาประตูนรกก็จะถูกปิดฟะลัมยุฟตะห์มินฮาบาบและจะไม่มีประตูบานใดของนรกจะถูกเปิดออก วะฟุติฮัตอับวาบุนญันนะห์ และประตูของสวรรค์ก็จะถูกเปิดออก ฟะลัมยุคลักมินฮาบาบและจะไม่มีประตูบานใดของสวรรค์จะถูกปิด วะยุนาดีมุนานินยาบากิยัลค็อยริอักบินและจะมีเสียงเรียก โอ้บรรดาผู้ที่แสวงหาความดีพยายามที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นความดีจงรีบเร่งจงเก็บเกี่ยว ในช่วงวันเวลาที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐนั่นก็คือเดือนรอมฎอน วะยาบากิยชัรอักซิร และจะมีเสียงเรียกขึ้นมาว่าโอ้บรรดาคนที่ คิดจะทำชั่วคิดจะกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ในเดือนนี้จงลดละเว้นและให้เลิกกระทำเสียวะลิลลาฮิอุตะกอมินันนารซาลิกะกุลละไลละ และสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปลดปล่อย บ่าวของพระองค์ให้รอดพ้นจากไฟนรกในทุกๆค่ำคืนของเดือนรอมฎอน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับเมื่อเราได้ฟังคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนี่พูดถึง คุณค่าและความดีงามมากมายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานลงมาในเดือนรอมฎอน นะครับมันเป็นโอกาสมากที่สุดที่จะให้เราได้กระทำความดี และมันคือโอกาสมากที่สุดสำหรับการเตาบัตตัวการกลับเนื้อกลับตัวสารภาพบาปต่ออัลลอฮ์ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งใดบ้างที่เราได้กระทำสิ่งใดบ้างที่เรายังไม่ได้กระทำและสิ่งใดบ้างที่เรายังไม่ได้เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา